สวัสดีครับท่านผู้ชม ตามมาดูทีมงานปตาครับ มาอีกแล้วงานที่สองนะครับ นู่นคันของปตาครับ เอาเป็นว่าโชเฟอร์ขับขับได้ครับ ขับได้ แล้วพ่อก็ลองแล้วครับ เบาเบากว่าวง ของพ่อตารู้สึกว่าจะวง สามสิบครับ ใบหน้าห้ากว้างเก้าแต่อันนี้เดฟครับ สามสิบใบหก กว้างห้าครับยื่นสี่นิ้วครับ สีชมพูนะ น่โชเฟอร์บอก ขับได้สบายแต่ว่ายังไม่เจอนาลมครับ แต่แปลงนี้ คอยดู บ้าว ไปเลย มือใหม่ครับงานที่สองของ ของชีวิต <laughs> ตกตะเลอก็ตกคลองมาเลยนะเนี่ย ระวังหน่อยนะ แต่ว่า สาลี่ต่ำครับ นี่แล้วก็ทำการแปลงวินเรียบร้อยครับชุดแปลง ใส่ลูกเตะเรียบร้อยครับ ขับก็จะง่ายครับ ขึ้นลงสาลี่ ไม่ลำบากครับ นะสาลี่จากที่โอครับปีศาจสุรา <laughs> ไป ขุบยังเป็นขุบของโรงงานขุบสมัยเมื่อก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้นะ วุบ บางคนเรือ ที ที เค ครับบางคน ที ที เค คงสยามตาช้างพัดเอ็กครับ เครื่องแซทีหนึ่งห้าเดิมสนิทครับไม่มีแม้กระทั่งสปริงครับ โอ้ขับ ขับแต่ขับเบาดีนะเนี่ย ขับยากไหม <laughs> เบาดีไหมเวลาขับ เหรอ มาแล้ว โชเฟอร์บอกว่ารถวิ่งไม่ออกครับ เร่งเท่าไหร่ก็ไม่ไปว่ะแม่ สงสัย <laughs> รถไม่มีสปริงครับ อ่า ว้า โอ้ กำเลี้ยวด้วยพยายามอย่ากำครับฟังจาก เวลาเสียงกำแต่ละทีลั่นโป๊ะโป๊ะครับ โอ้ควันไหลครับ นี่ดีนะเดฟนะครับ เดฟยังไหลนะถ้าเกิดว่า เป็นล้อกว้างๆนะ ฟันท่วมครับไม่ต้องห่วง นี่โอ้โหไม่มีท่อครับ ไม่มีอะไรเลยสปริงก็ไม่มีครับ เห็นแล้วอึดอัด แต่ว่าอย่างนี้ ใช้ได้นานนะ ใช้ยาวๆยันลูกบวชได้เลยครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวตอนขับอึดอัดไปหน่อยครับ มาแล้ว น่าจะน่าจะเร่งสุดแล้วนะครับ <laughs> เกียร์สองครับ สำหรับสเปคล้อตัวนี้นะครับวงสามสิบครับใบหกกว้างห้าครับยื่นสี่นิ้วครับสิบห้าใบตั้งสิบสามครับ มีคนถามมาเยอะครับ คู่ก็ หกพันห้าครับ ว่าที่อู่ใช้นี่เป็นเหล็กเทาครับ แล้วก็ใบหกมิลเต็มครับ ทำการตั้งศูนย์ให้เรียบร้อย โอ้โห โว้ นี่โอ้โห นิ่มๆครับ ไม่มีกระแทกครับ ไม่มีโรด <laughs> เดี๋ยวพ่อตารอรอรอลูกครับ อีกคันหนึ่ง รอทีมงานอีกคันหนึ่งยังไม่มาเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ